เงี้ยวช่วงเนี้ยใจดีเดินกระเพกบ่อยมากๆเลยยิ่งหลังจากไปว่ายน้ำมาเนี่ยเดี้ยงเลย
ยืนเอียงเป็นหอเอ็นปิซ่าเลย
ไม่ได้การแล้วนัดอาจารย์กัปปนาทด่วนเลยพอลงจากรถก็ตื่นเต้นดีใจใหญ่เลยนึกว่าได้มาเที่ยวพอเดินเข้าไปนึกว่า Golden Meeting มีแต่เด้นมาหาหมอเต็มไปหมดเลย
แล้วพี่คนนี้ก็เป็น เค เอฟ ซี ของพวกเราแต่พอเจอพวกเราปุ๊บเข็ดเลย
ระหว่างรอหมอเห็นเขามีโปรแกรมตรวจสุขภาพเจาะเลือดห้าร้อยเก้าสิบเก้าบาทเอง
แต่ใจดีไม่โอเคกับแพ็กเกจนี้
ใดๆคือพนักงานที่นี่ strong มาก
สามารถลากใจดีเข้าไปได้ด้วยทุกคน
การเจาะเลือดใจดีเนี่ยคือยากมากๆกว่าจะเจาะเสร็จเล่นเอาพนักงานหอบเลย
วันนี้เรากดล้านเปอร์เซ็นต์
และในแพ็กเกจก็มีตรวจอึตรวจหูด้วยคุณหมอก็มาบอกว่าผลเลือดใจดีอะปกติทุกอย่างเลยเย้
และ คุณหมอมาแล้ว
คุณหมอก็มาเช็คเช็คกันนะคะแล้วก็ให้ใจดีไปเอ็กซเรย์แล้วระหว่างที่ใจดีไปเอ็กซเรย์จุ๋มเหม่งก็ร้องใหญ่เลย
แล้ว
มีเสียงนะ
เอ็นดูมากเลยทุกคนต้องเอาจุ๋มเหม่งมาเฝ้าพ่อหน้าห้องเอ็กซเรย์แบบนี้เลยพอเอ็กซเรย์เสร็จนะจุ๋มเหม่งก็รีบพุ่งไปหาพ่อแบบนี้เลย
เลยต้อง ป๊าป๊าเป็นไงมั่งอะคิดถึงจังป๊าป๊ารอด้วยแหละ พอออกมาก็มาเจอน้องนีโม่ดูท่านอนรอหมอของนางเอ็นดูแท้
ผลเอ็กซเรย์ใจดีออกมาแล้วใจดีอ่ะมีแคลเซียมพอกตรงเส้นเอ็นถ้าไม่แก้การกระโดดแล้วสไลด์มันไม่หายแน่นอน
คือ แล้วตัดภาพมาที่บ้าน
ไม่รู้จะบอกหมออีท่าไหนเลยแต่หมอก็ไม่ยอมผ่านะหมอบอกว่าผ่าข้างนึงแล้วอีกข้างนึงเดี๋ยวก็ต้องมาผ่าอีกหมอให้
คุณ
warm up แล้วก็ประคบเย็นหลังจากออกกำลังกายเอา
Warm up ตัวเองบ้าง
ทำได้ไหมก่อนทำได้ไหมก่อน
ทำได้ golden ก็คือ golden
เราไม่ฟังแล้วเราจะกลับบ้านแล้วพี่เอพาเราหนีไป
สรุปว่าคุณหมอก็ไม่ยอมให้ผ่าให้ทำตามที่คุณหมอบอกแล้วก็เจอกันอีกทีสามเดือน
เรารักคุณหมอที่สุดเลย
โอเคสบายใจแล้วกลับบ้านได้
แล้วดูสภาพจุ๊มเหม่ง
แล้วใจดีงอนไปนอนหลังรถเลย
แล้วโกรธล้านเปอร์เซ็นต์เลย